แล้วก็ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว กูผมอยาก สวัสดีปีใหม่ เต็มประวัติ
นะ
เย้
เบิ่งพระเจ้าแล้ว
จุดอีกครับ
โอ้ยเบิ่งล่ะ
พี่ เดี๋ยวจุดไฟ
เอาสัตว์อันนี้นะ เอาจุดจุดตาเลยจุดเลยไหม
เอานี่ไฟ
เออ
เอาจุดเอาย่าน
อย่าควงเขาบ้านเขาเลย
มีคนมีคน
เฮ้ย
ว้า
เอาเศร้า แม่นดิ คนหัวลุกป่ะ
ใจยะป้า ป้า ป้ามันดังวันนี้เลยตี
ดอกเดียว
ดังโคตร
โอ
พ้อพอพอพอ
หัว โอ้โหกูกับเพื่อนเลย
แมงเปิดผมบื้อแล้วอ่ะ
เหรอ
ป้ามันดังวันนี้เลยบ่
ดังแล้วเนาะ
ผู้ใดซื้อมา
กูจะกูแล้วมาเป็นผี
เอาวันจุดมาให้แน่วัน
เอาอีกแล้วบอก
จุดไฟเย็น
เซลไอเซล
จุดไม่เห็นดังกู
จุดไฟเย็นนะเอามาจุดให้มันเบิด
ดอกเดียวรู้เรื่องนี่หรอ
โคตรดังเลย้
โอ หัวใจกูเปียต้นตุ๊บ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 อยู่
อันนี้ อันนี้โมโหได้พวกเอาผมบอก
บ่คันหู้คันหู้บ่ได้ปุดดอก
เอาเอานี่
เอ๊ะสวัสดี
เอามาให้เขา
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอา
อยู่ใส่แต่เจ้าของบ่พี่บ้าเอ้ย
แม่งโคตรดัง
บ้านเขาไม่ได้กลับพี่น้องเอ้ย อยู่ห้องนี่ละสามเขาอยู่นี่ละ
เอ้ยมันมีสีเนี่ยว่ะ
เราจะมาดมกินลวดเชื่อมด้วยกันนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไป
นี่
<laughs> เอาแล้ว
เชื่อม
เยี่ยมประตูครับ
อีบ้า
โอ้ไม่โคตรแห้งเลยว่ะ
แฮงแล้วหัวใจหักเลยว่างั้นน่ะ
บอลวุบเลย
เออ
ลุกคน
เบิดแล้วเบิดไปละหามจุดมาให้มันเบิด
ไปแล้วไปแล้ว
เหลืออยู่โอ้ฮ้อนฮ้อนไฟฮ้อน เจอดอกไฟฮ้อนเลย
เออ คันฮู้ว่ามันดังปานนี้กูบ่ให้จุดซ้ำ อีหลี
เอาช่วงชุลมุนเนาะ
อีหลีเราก็นึกว่ามันดังแป๊บน้อยเดียว Happy New Year สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ติดกัน เอามาเบิ่งได้
อะ
เอาล่ะ
โกโก้ย่าน โอ้
จังเงา
เฮ้ยเอาลูกบอลเข้ามาใส่อีก
เอาหนูขี่มอไซค์จูดเลยเอาวะควงไป เอาวะ
โอ้โห
ตายพอดี
มอไซค์มอไซค์บอยู่ดิ
เอาไปใส่
ไอ้ร้านเอาไปทิ้ง โอ้ยบกล้าหรอก
เอาต้อง ขี่จักรยานเขาไปดิ
โอ้ยหนีท่านบ่ล่ะ
เออ
เอาทูบเนาะมัดไปแล้ว
จบแล้ว